พลพรรคนักปรุง
ถ้าพูดถึงอาหารเช้าที่เป็นเมนูไข่นะครับโอ้โหมีอยู่เยอะแยะครับส่วนตัวนะฮะชอบ Scramble ครับคือมันสุกแต่มันยังมีความนุ่มนวลอยู่วันนี้เราจะทำ Scramble กันครับแต่มาในรสชาติที่จัดจ้านเผ็ดร้อนครับ มาเตรียมส่วนประกอบกันเลยนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของพริกนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมซอยไว้ก่อน ซอยเป็นวงๆก็ได้ครับหอมใหญ่ก็ซอยเป็นเส้นๆครับผม มะเขือเทศเราก็หั่นครึ่งนะครับ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆครับผม ต้นหอมซอยครับ อันนี้นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับในซุปเปอร์มาร์เก็ตมีนะฮะอยู่แถวตู้ไส้กรอกคุณผู้ชมไปขอถามเขาได้เขาเรียกว่าโชริโซ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมดห้าฟองนะครับเราตอก เตรียมไว้เลยฮะ เหตุผลที่พลเตรียมส่วนประกอบทุกอย่างไว้ให้พร้อมเลยนะฮะเพราะต้องบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเราจะเสิร์ฟกับขนมปังนะครับ เราก็ค่อยๆย่างเข้าไปให้สีสวยๆนะครับทาเนยหรือน้ำมันมะกอกเล็กน้อยได้ครับเอาละเปิดเตาครับผม เราทำในกระทะนะครับที่สามารถใส่ไข่ลงไปได้พอดีนะฮะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะ โชริโซครับ เราใส่ลงไปตอนที่ไฟยังไม่ต้องร้อนมากนะฮะ สีของน้ำมันสูตรนี้นะฮะเดี๋ยวจะแดงสวยเลยครับ เพราะนอกจากโชริโซเดี๋ยวเราก็ยังจะได้สีจากปาปริก้าด้วยนะฮะ เอาละ สีสวยแล้วนะครับเราตักออกมาครับผม โชริโซเมื่อก่อนจะหาซื้อยากนิดนึงนะครับตอนนี้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าเป็นที่นิยม เอาละน้ำมันที่เราได้จากสีของโชริโซนะครับเราจะเอามา ผัดหอมครับ แล้วก็พริกครับ ปรุงรสด้วยสโมกปาปริก้าครับใช้เยอะนิดนึงนะฮะประมาณสักครึ่งช้อนชา ใช้ได้แล้วครับส่วนประกอบต่อมานะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะเนยนะครับเราใส่ลงไปรวมกับไข่เลยครับผม แล้วเราก็ไม่ต้องตีก่อนนะครับ Scramble มันคือแบบนี้ครับ ใส่ลงไปนะฮะ คนครับผม เอาละ พอถึงจุดหนึ่งนะครับผมยกออกจากความร้อนก่อนครับใส่ครีมครับผม ครีมก็จะช่วยหยุดความร้อนนะฮะแล้วก็พระเอกของเราครับเพิ่มความจัดจ้านนะครับสไตล์แบบ ลูเซียนานะครับโดยการใส่เนี่ยฮะ ตาบาสโกครับผม คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำกลับมาตั้งไฟใหม่อีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราดับไฟครับ ผมจะใส่เกลือตอนหลังนะครับ เราสามารถดัดแปลงได้นะครับ วันนี้ผมใส่โชริโซ่ แต่ถ้าเกิดใครหาซื้อแบบว่าเป็นเบคอนเบคอนอะไรก็ได้นะฮะ ใส่โชริโซ่กลับไปตอนนี้ครับ มะเขือเทศครับผม ต้นหอม ผมเสิร์ฟเป็นแบบ portion ง่ายๆนะฮะ แบ่งกันได้ทั้งครอบครัวเลย ใส่ในกระทะเงี้ยครับ อุณหภูมิจะได้ร้อนๆนะครับ แล้วเราก็เสิร์ฟกับว้าว ขนมปังปิ้งนะฮะ อืม เสร็จเรียบร้อยครับ ต้องบอกว่ามันเข้ากันเข้ากันครับ